หวานสุดๆ นายณภัทรรับคิดถึงใบเฟิร์นหลังอีกฝ่ายบินไปต่างประเทศบ่อย สาวๆ อกหักหลังลีฐานัทหวานโพสต์ภาพแฟนสาวนอกวงการ พอลแกรนท์หนึ่งในนักแสดงจากแฮร์รี่พอตเตอร์และ Star Wars เสียชีวิตในวัย ห้าสิบหก ปี ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้าสู่รายการ Pop News Daily ค่ะ เช้านี้อยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
สดใสมากเลยนะเราอะ
ทำไมอ่ะ
นอนอิ่มเหรอ
เออ นอนเพียงพอ
โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอออกตัวแทนทีมงานก่อนก็แล้วกันนะ เมื่อวานนี้มี ห้า หนุ่ม Perses เขามาโชว์แล้วก็มาโปรโมทพูดคุยในรายการของเรานะฮะปรากฏว่ามีความผิดพลาดตรงที่ตอนลงเสียงไฮไลท์เนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวสะกดเนี่ย
ค่ะ
ตัว S ข้างหลังมันกลายเป็นตัว R เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการเอ่ยชื่อวงผิดไปนะครับ
อ่า
ต้องขออภัยแฟนคลับด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็น Perses นะคะขออภัยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อวานน้องๆเก่งมากจริงๆ ยังไงเดี๋ยวซิงเกิลหน้าเราเจอกัน
จริง แล้วรับรองว่าจะเสริมใยเหล็ก
พื้นเวทีให้ดีเลย
ตรง พื้นเวทีเอาให้แน่นกว่าเดิมแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ข่าวแรกของเราคุณหนูมาซิข่าวนี้เพราะว่าเอ็มอ่านแล้วเอ็มรู้สึกว่าฟินจิกหมอนเหลือเกิน
มา เหรอ
เรื่องราวคุณนายณภัทร
พี่เนี่ยรู้สึกตาร้อนเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยพอใจเขาหรอ
ไม่ค่อยพอใจสำหรับคุณนายณภัทรนะฮะพ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้แล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเอง
เอ อ ค่ะ
หลังจากปีนข้ามกำแพงสำเร็จสำเร็จแล้วใช่ไหม friend zone เนี่ยกำแพงสูงมากนะ
สำเร็จ กำแพงเนี้ยไม่ใช่ทุกคนนะจะปีนได้ เออ
จริงบางคนตกลงมาร้องแอกก็มีเหมือนกัน แต่ว่าคู่นี้เขาถือว่าไปได้สวยหล่อนะ
อุ๊ย หล่อมาก
ดูดิเขามีลากไซด้วยนะ น้องนายเขาเปลี่ยนสไตล์เหรอเมื่อก่อน
ก็อาจจะแบบเปลี่ยนทรงผมมีความเซอร์มากขึ้น ใช่ไหม
เออ น่าลองทรงนี้นะครับอ่ะแต่เขาบอกว่าทนคิดถึงไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าใบเฟิร์นเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศนานหลายวันนะเขาบอกว่า สาม วันน่ะจากนารีเป็นอื่น แต่น้องนายบอก สาม วันจากนารีเป็นคิดถึง
โอ้โห
แล้วก็เป็นห่วงด้วย
นึกว่าใบเฟิร์นไปสักสามเดือน
ไม่ใช่ จริงๆใบเฟิร์นเนี่ยก็ไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าเธอเองก็มีงานต้องบินไปทำงานด้วย และบางทีก็ไปเที่ยวด้วยนะ
ไปเที่ยวด้วยค่ะ
มันก็เลยยาวนะครับ ที่น้องนายก็โพสต์เขาบอกว่าไปเม้นเนี่ยใต้รูปที่เขาเรียกว่าลงรูปไว้นะฮะ อันนี้เป็นไอจี
ลูกกับ
ของคุณใบเฟิร์นเนาะแล้วก็
ใช่ลงคู่กับผู้จัดการพี่เฟิร์นเออ
คุณนายเนี่ยก็ไปเม้นนะฮะ บอกว่ากลับมาทำงานได้แล้วทั้งคู่เลย ก็คือตามตัวกลับมา
อ่าแล้วใบเฟิร์นตอบว่าคิดถึงก็พูด
นะนายก็บอกว่าคิดถึงนั่นแหละ เพราะอยู่ไกลกันหลายวันนะครับ ที่สำคัญคือเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพที่อีกฝ่ายบินไปต่างประเทศอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนวันที่ใบเฟิร์นจะกลับมาเขาบอกว่าขออาสา
อืม
อุ้ยนี่เขาไปเปิดตัวภาพยนตร์จอห์นวิกใช่ไหม
ใช่
อ่าก็รับหน้าที่คนขับรถไปรับถึงสนามบินเลยนะครับ ฟังเสียงน้องนายหน่อย คิดถึงมากน้อยแค่ไหน โอ้โห
ก็ก็นี่ไปนานน่ะไปนานน่ะไปนานเกินน่ะไม่เข้าใจว่าทำไมไปนานจังเลย เป็นเป็นห่วงสุขภาพเขาเนี่ยแหละเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เวลาขึ้นบินอากาศก็ไม่เหมือนอย่างเงี้ยผมก็กลัวเขาเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ผมก็วันที่เขากลับผมก็ไปรับที่สนามบินปกติคุณพ่อคุณแม่ไปรับแต่นี่คุณพ่อแม่เขาก็ไปเที่ยวอยู่ผมก็เลยอาสาไปรับเอง เป็นห่วงไม่ได้เจอกันนานก็แค่อยากถามว่าเป็นยังไงบ้างก็อยากดูแลยกกระเป๋าให้ผมจีบคนทั้งชาติเลยครับ จริงเหรอ ก็ก็รู้สึกรู้สึกดีอ่ะก็มันมันมันน่ารักมาก moment ที่เรามีกันอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็น่ารักมากๆทุกวันที่ มีอะไรแปลกใหม่มี สถานการณ์ใหม่ๆอะไรมันก็น่ารักมากผมก็ชอบแบบที่เป็นอยู่ได้ไม่ก็ก็เรียกนายนายนาย เสียงอ้อนไหมเสียงอ้อน นายค้านายขาก็มีใช่
มีเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าอะไรเหมือนเขาไหมคะ
ผมดุดันไม่เกรงใจใคร
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
เห็นมือพี่ไหม
ทำไมกำหมัดอยู่
กำหมัด
ไม่ไม่พี่อุ๋มไม่ต้องกำหมัดหรอกเพราะว่าคุณก็มีครอบครัวมีภรรยาแล้วก็มีลูกที่น่ารัก
เหรอแต่ผมอะ แอบชอบใบเฟิร์นมานานแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวบางวันก็ใบเฟิร์นบางวันก็เก้าสุภัสรา
อะไรครับเนี่ย เออนะแล้วแต่วัน
อ่ะไปที่ข่าวต่อมาดีกว่านะคะเรื่องราวของคุณบอยปกรณ์เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นสายเปย์คือเขาไปเที่ยวกันกับแฟนสาวของเขาก็คือคุณเฟย์แต่ไม่ได้ไปกันแค่สองคนนะไปครอบครัวของคุณบอยด้วยแล้วก็ครอบครัวของคุณเฟย์ด้วย
ครับ ครับ อุ๊ยกระชับมิตรเหรอ
กระชับมิตรนี่ก็พร้อมครอบครัวของเขาแล้วก็ครอบครัวของเธอนี่เขาเขียนแบบนี้เลยทริปนี้ไม่ได้เป็นป๋าใจป้ำยอมแรกยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยก็จะจ่ายให้แต่โดนคุณแม่ของสาวเฟย์เหยียบเบรกไว้ก่อน
ครับ อู้
อืมแม่บอกว่ายังไม่ต้องอย่าพึ่งเอ๊ะบอกว่าคุณแม่น่ารักมากๆเลยได้เจอหลายครั้งก็ยังใจดีกับเขาเสมอส่วนที่โพสต์รูปเฟย์พร้อมแคปชั่นบอกว่าภาคสาม
อืม
อืมบอยบอกว่าไม่มีอะไรจ้าแค่อยากจะบอกว่าความรักของเขาเนี่ยไม่มีวันหมดเพราะจะมีภาคต่อไปเรื่อยๆ
ก็คือความจริงแล้วทริปนี้ก็เป็นทริปแบบ เอ่อวันใหม่ปิดเทอมครับผมก็เลยความจริงมีความคิดว่าอยากพาวันใหม่อ่ะไปเล่นสโนว์บอร์ดนานแล้วอ๋อก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ก็เป็นแม่ของของเฟย์ด้วยครับคือคุณแม่เขาก็จะแบบบอกว่า เนี่ยทั้งทริปเนี่ยแบบห้ามห้ามควักเงินจ่ายค่าอาหารเลยนะเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณแม่จะแบบคุณแม่ของเฟย์อะครับคุณแม่บอกว่า คุยกันก่อนนะทริปเนี้ยห้ามจ่ายเดี๋ยวคุณแม่ต้องจะเป็นคนจ่ายเองอะไรเงี้ย ผมก็บอกโอ้ยคุณแม่ไม่ได้ เพราะว่าผมมีผมด้วยมีวันใหม่ด้วยมีหน่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ผลัดกันแย่งกันจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมลงทริปเนี้ยที่มันจะมีทั้งหมดสามรูปรูปแรกผมลงกับวันใหม่ผมก็เขียนความรัก พอภาพสองผมลงกับเฟย์ผมก็เลยเขียนว่าภาคสองอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแบบมีภาคต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีภาคจบเน่
<laughs> อื
หวานเจี๊ยบไหม
มหวานเจี๊ยบอีกคนค่ะคุณหนูต่อเลยคนนี้ก็หวานเจี๊ยบเหมือนกัน
โอ้นี่เขาเขียนว่าทำเอาสาวๆอกหักเกือบทั้งประเทศนะครับสำหรับคุณลีฐานัทนะฮะบอกเลยเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าใจหลังจากเปิดตัวแฟนสาวใน ไอ จี ก็เรียกว่า Grand Opening ก็ไม่ผิด
แต่ไม่เห็นนะอยากเห็นนะ
เขาทิ้งวาร์ปไว้ไหม
ไม่ได้ทิ้งไม่แท็กด้วยไปส่องมาแล้ว
หรออ่าไม่เป็นไรก็คือเขาอาจจะแบบ
แต่สวยรูปสวย
พอใจที่จะเปิดตัวในระดับนี้
เอ้ยแต่แบบนี้ดีนะคือให้ชัดเจนว่ามีแฟนแต่ให้สเปซว่าคนไม่ต้องไปยุ่งกับแฟนเราอะ
ก็คือ อืมทำให้รู้สึกอยากค้นหากันต่อโดยเฉพาะชาวเน็ต
แต่ชัดเจนอะ
<laughs> นะครับแต่ผมเชื่อว่าหากันไม่ยากอ่ะฟังเสียงหนุ่มลีนะว่าเป็นยังไงคิดว่าแฟนคลับเข้าใจไหม
เออ
ไม่แต่ผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเออแสงอุ้ยโทษนะฮะแสงอาทิตย์ตกก็เป็นลงช่วงวันเกิด ก็เป็นวันเกิดผมแล้ววันเกิดเขาอะไรอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไร ผมก็เปิดอยู่แล้ว เพราะว่าในชีวิตประจำวันผมก็ ไปไหนมาไหนไปทานข้าวอะไรก็ปกติทุกอย่าง ผมว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจนานนะ เพราะว่าในในทุกครั้งที่เวลาออกสื่อหรืออะไรก็แล้ว แต่ผมก็บอกทุกคนตลอดว่าผมมีอยู่แล้วครับผม เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ผ่านว่าไม่ได้คิดว่าเราจะควรจะเปิดหรือไม่ควรดี เพราะว่าใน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 เรื่องของชีวิตส่วนตัวมันก็มีของเขานะฮะใน part ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นการให้เกียรติเขาดี ผมก็รู้สึกว่าการให้เกียรติกันมันก็สำคัญเหมือนกัน คือในส่วนนี้ผมว่าด้วยวัยผม สามสิบ แล้วอะผมว่าผมโตแล้วแล้วก็แฟนคลับของผมเองก็โชคดีที่เข้าใจในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งทุกคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วผมว่าเขาให้เกียรติผมในสิ่งนี้ แล้วเขาก็ support ผมในสิ่งนี้ ผมว่าผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ขออะไรแต่ว่าทางที่ค่ายเขาไม่ได้ห้ามอยู่แล้วกับเรื่องนี้ฮะ
เรียกว่า สามสิบ แล้วเปิดตัวได้
ไปต่อกันเลยนะคะสาวแกร่งคนนี้อ่ามามาแค่เงาก่อนรู้หรือยังว่าใคร
ไม่เงาแล้วตรงตรงนี้เห็นแล้วว่าดาวิแน่นอน
อ่า ก็คือคุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะก็บอกว่าประทับใจเลยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราอ่านสัมภาษณ์คือคุณเต๋อออกมาปกป้อง
ครับ เขาประทับใจที่เราอ่านข่าว
ไม่ใช่ประทับใจที่คุณเต๋อออกมาปกป้องเออเจ้าตัวเล่าให้ฟังนะคะว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา ครับ
โดนดราม่าถล่มเพราะว่ามีคนคิดต่างซึ่งคุณเต๋อเขาบอกว่า มันก็มันก็ต้องให้กำลังใจกันสุดท้ายแล้วแต่ฝ่ายชายเนี่ยไม่เคยเสพคอมเมนต์ใดๆเลยนะคะสิ่งที่เขาสัมภาษณ์ไปพูดในเชิงความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผลค่ะ
อืม
เราอยากจะข้ามผ่านเรื่องนี้ไปด้วยด้วยการที่เรารู้สึกว่าเราได้ออกมาพูดปกป้องตัวเองบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าเออก่อนที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอพิสูจน์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะคือเราไม่เคยติดค้างหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่โพสต์ไปใน ไอ จี เลยว่าแบบ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอแบบขอใหม่ได้ได้พูดอะไรบ้าง อืมพี่ๆเคยเห็นคุณลุงเวอร์ชันนี้ไหมตกใจเหมือนกันค่ะ ก็ก็คือเขาเป็นคนที่รับฟังใหม่มาตั้งแต่แบบ ทุกเรื่องประทับใจ <laughs> มันก็เหมือนมีคนออกมาปกป้องเราอะค่ะ <laughs> อย่าว่าพี่เต๋อนะ คนที่ที่คิดคิดต่างคิดในแง่ลบอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่ค่ะ เราว่าเราเนี่ยแหละตัวเสพเลยแต่เขาว่าไม่เสพเลยค่ะ ใช่เขา หมายว่าเขาเวลาสิ่งที่เขาพูดอะมันเป็นอะไรที่ในเชิงของผู้ใหญ่พูดอะค่ะแล้วก็แบบมันมีเหตุและผลของมันนะ
แต่อย่างที่บอกนะต่อให้คนทั้งโลกไม่รักเราสมมุติสมมุติแต่ว่าคนที่บ้านคนข้างๆเข้าใจอ่ะเราก็มีกำลังใจ
ครับ
อืมก็ขอให้คุณใหม่ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้
ครับผม
ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะในเรื่องนี้
แต่คืนนี้ที่ปล่อยผ่านไม่ได้ก็คือละครของเรานะครับ
อืม
ก็คือเข้มข้นขึ้นทุกตอนทุกตอนล่าสุดนี่เห็นว่าคุณซันหรือว่าคุณอินดี้อินทัชพระเอกเนี่ยนะฮะ มีคนปล่อยข่าวว่าเขาเนี่ยเป็นกิ๊กกับคุณแจมหรือว่าฉัตรวรางในเรื่องนะครับทำเอาคุณเอกณรงค์หรือว่าเต็งหนึ่งไม่พอใจมากเพราะว่าเต็งหนึ่งคืออีกคนหนึ่งที่พระเอกเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นไปดักทำร้ายพระเอกงานนี้เต็งหนึ่งบอกไม่ง่ายเพราะว่ามีคิวบูด้วยเห็นว่าเหมือนจะมีผิดคิวเหรออ่ะฟังเสียงนักแสดงก่อนก็แล้วกัน
อืม
คือจริงๆจริงๆตอนที่เรารู้สึกครั้งแรกคือเราอาจจะคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยบทเออเขาเรียกอะไรแผนมันเยอะมาก แผนมันเยอะมาก แผนมันไม่ได้เยอะแค่เรากับคนนี้กับคนนี้คนนี้คือมันมันทุกคนในตัวละครของเรื่องนี้คือเราจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าบางทีเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
จุดจบมันต้องไม่ดีครับ คนแบบเนี้ยมัน
อันนี้หมายถึง
คนที่มันทำอะไรที่ไม่ดีไว้เยอะครับ
หมายถึงตัวจริงหรือว่าในในในบท
อันอันนี้หมายถึงหมายถึง
ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าคนที่ทำอะไรไม่ดีไว้เยอะ วันหนึ่งมันก็ต้องได้รับผล กรรมไป
จริงๆเราแบบ ต่อยแบบง้องแงง ต่อยแบบง้องแงง
แต่ในความอ่อนน้อมของเขาเนี่ยเขา
เราโตมากับสังคมไหนนะฮะเราอ่ะ
เขาเอาเขาเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามามาช็อตผมวันเนี้ย โอ้โหตอนถ่ายทำนี่เป็นอะไรที่ <laughs> เสียวแวบมาก
จริงๆละครเรื่องนี้มันก็จะมีพลิกไปพลิกมานะครับตามแผนการของตัวพระเอกเขาอะไรเงี้ยนะครับก็ ก็ค่อนข้างจะต้องติดตามนะครับว่ามันจะ ทำอะไรอีกต่อไปแผนต่อไปของมันคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ
อื
อืมเท่าที่ดูนะพระเอกเนี่ยเป็นคนร้ายๆน่ากลัวมากเรื่องนี้
ม แบบ feel ทรงอย่าง bad
จริงแล้วมีหลายคนชื่นชมคุณอินดี้ใน
อืม
TikTok คลิปสั้นที่เหมือนแบบทางช่องของเราคัดไปลงเขาบอกพระเอกหล่อมากอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแต่อยากจะให้ชมเนื้อเรื่องด้วยเข้มข้นจริงๆนะครับชุลมุนแน่นอนเอาเป็นว่าติดตามรับชมฉากนี้ในละครเรื่องหลงเงาคืนนี้นะครับสามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง
ค่ะ
PPTVHD หมายเลขสามสิบหกแล้วก็ทางเว็บไซต์ พี พี ที วี เช่นกันรวมถึงใครที่กลับดึกนิดนึงนะไม่นิดหรอกก็เกือบเที่ยงคืนอ่ะก็คือคุณสามารถชมย้อนหลังที่แรกได้ทาง
อืม
True ไอ ดี นะครับดูฟรีทุกเครือข่ายเลยสามช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บไซต์กล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับพุธพฤหัสบดีก็อย่างที่บอกเกือบเที่ยงคืน rerun นะที่แรกรับชมย้อนหลังอะไรแบบนี้นะครับห้าทุ่มห้าสิบนาทีทาง True ไอ
อืม
ดี
เข้มข้นทุกตอนยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับหลงเงานั่นเองช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าจะมีข่าวของคุณกอล์ฟ
ฮะ
Fucking Hero มาอัปเดตกันเขาบอกว่าเป็นภาวะเสี่ยงหยุดหายใจขณะหลับ
อืม
จะเป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ
ครับ
อยู่กันต่อค่ะ ช่วงที่ สอง ใน Pop News Daily นะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้จะอัปเดตข่าวของคุณกอล์ฟ Fucking Hero กันบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดมีอาการเสี่ยงหยุดหายใจขณะหลับนั่นเองก็ต้องถามถึงประเด็นนี้
ครับ อืม
เพราะว่าเหมือนพอเรายิ่งโตได้ยินคนเป็นเยอะขึ้น แล้วก็รู้สึกมันอันตรายเนี่ย
คือเขา
คุณดูภาพสิต้องใส่เครื่องอะ
ใช่ มันจะเป็นเครื่องช่วยหายใจใช่ไหมขณะที่นอนเหมือนพอหยุดปุ๊บเนี่ยเครื่องนี้จะยิงออกซิเจนเข้าไปเลยปุ้งเข้าไปคือเหมือนคนนอนกรนอันนี้ก็เป็นสาเหตุแรกๆ
อืม ที่นำพาไปใช่ไหมอาการอ่า
ที่ เขาเรียกว่าอาการแรกๆที่จะต้องสังเกตตัวเอง
ซึ่งพี่ก๊อฟก็บอกว่าตอนนี้คือดีขึ้นนะแต่ว่าเครื่องตัวนี้ต้องใส่ตลอดชีวิต
อืม
ก็คือพอแบบเอ่อจะไปต่างจังหวัดใดๆอ่ะ
ต้องพกไป
ก็ต้องพกไปด้วยอีกหนึ่งเรื่องค่ะมาอัปเดตเรื่องลูกสาวสุดที่รักน้องชูใจตอนนี้แปดขวบแล้วค่ะปกติจะเป็นสายแบบเกาหลีชอบชวนคุณแม่ไปดูไอดอลเกาหลีล่าสุดมีความอินเพลงไทยเพลงอะไรรู้ไหม
อ่า เพลงอะไรฮะ
ทรงยังแบดแซดยังบ่อย
อย่าลืมล้างจมูกตามด้วยนะ
เออของคุณสองหนุ่ม Paper Plane นะคะอินเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าชูใจอ่ะเพิ่งอกหักมากับ
ครับ เพราะอะไรฮะ
Puppy Love อ่ะไปฟังทั้งสองประเด็นกันค่ะ
อ๋อ
ผมเป็นคนยัดเยียดให้ฟังก่อนแต่ว่า <laughs> ใช่บอกเฮ้ยฟังสิลูกนี่มันเจ๋งมากเลยนะอะไรเงี้ยผมจังยังมีมีแชทผมเอาแชทนั้นให้ไฮดูอยู่เลยว่าวันแรกที่ส่งอย่างแบดออกผมก็ส่งให้ลูกฟังเลยแล้วบอก ฟังสิลูก เพลงเจ๋งนะเออด้วยความที่ เด็กมันจะมีความรู้สึกสนุกสนานด้วยละมั้งครับมันจะมีไวที่แบบอยากจะโทนอ้าแล้วพอว่าพอสังเกตดูดีลูกหลานเราก็จะเป็นที่แบบว่าเขาจะมีความแบบโวยวายและชอบเสียงดังกันเลยนะพอมันมีคำว่า bad boy เนี่ยแล้วโอ้โหเด็ก ร้องกันกระหึ่มผมว่าน่าตรงนั้นน่าจะไป link up ได้สุขภาพตอนนี้ก็พอใช้เครื่อง ซี แพป แล้วดีนะครับแนะนำครับผมก็ ใช้เครื่อง ซี แพป ก็อัญญาเขาก็สนับสนุนตลอดแล้วก็พาไปเช็คตรวจเช็คแล้วฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าถ้าได้เข้าไปทำ sleep test ทั้งทั้งสักทีหนึ่งจะดีมากและและผมรณรงค์เรื่องนี้อย่างมากมันเปลี่ยนชีวิตโอกาสหายขาดไม่มีแต่ใช้เครื่องไปตลอดชีวิตแล้วช่วยได้มีครับโอกาสหายขาดอาจจะน้อยอาจจะต้องผ่าตัดนะผมได้ยินว่าเราสามารถผ่าตัด
โอ้ต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าผมอ่ะรู้สึกว่าผมอ่ะก็มีอาการแบบนี้คือนอนกรนใช่ใช่ใช่นอนกรนแล้วก็ตื่นมาเนี่ยรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนเรานอนไปแปดชั่วโมงนะแต่ตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น
อืม คุณกรนไหม อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งอาการอันนี้คือบางทีเนี่ย นอนนอนอยู่แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วความรู้สึกเหมือนคนจมน้ำอ่ะแล้วแบบ <gasps> อย่างนี้เลย
โอ
อันนี้คือหยุดหายใจแน่นอนนะครับ
้ อ่าเมื่อกี้ก็มาแซวที่บอกว่าไม่สดชื่นในทุกเช้า
เป็นเพราะว่า
<laughs> นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องสังเกตอาการตัวเองเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะ
เออเออ อืม
อ่ะทีนี้มาดูข่าวของการจากไปของอีกหนึ่งดารานะครับที่ถ้าเราแบบได้เห็นหน้าเขาหรือว่าได้ยินบทบาทที่เขารับเล่นเนี่ยจะต้องแบบโอ้โหคนนี้ก็ถือว่าโด่งดังมากนะครับคุณพอลแกนนั่นเองเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่เสียชีวิตในวัย
ได้ยินเสียงเนาะเออ
ห้าสิบหก ปีนะครับเขาเคย รับบทใน Harry Potter เป็นตัวสมิกอลก็คือกอบลินใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่เป็นที่จดจำแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
อีวอกนะครับใน Star Wars ก็คือเป็นหมีแคระขนขนนะฮะ
โอ
ล่าสุด้เนี่ยสื่อต่างประเทศได้ลงรายละเอียดเอาไว้นะครับบอกว่าตำรวจไปพบคุณแกนหลังจากล้มลงที่สถานีรถไฟในลอนดอนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอาการของคุณแกรนท์เนี่ยในช่วงนั้นก็คือเป็นภาวะสมองตายนะครับอาจจะแบบล้มลงไปแล้วศีรษะกระแทกกับพื้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอคนอายุแบบห้าสิบกว่าเนี่ยถ้าล้มลงไปป๊อกอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสนะครับอันตรายมากๆเลยทำให้ญาติแล้วก็ครอบครัวเนี่ยตัดสินใจต้องปิดเครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็ปล่อยให้คุณแกรนท์นั้นจากไปอย่างสงบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางญาติก็เปิดเผยสาเหตุการจากไปของเขาในครั้งนี้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะคุณโซฟีที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็ได้บอกกับ The Sun ที่เป็นสื่อบอกว่าพ่อของเขาคือตำนานในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกคนเสมอเขายังเป็นแฟนตัวยงของทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับอย่างที่บอกคุณแกนเนี่ยรับบทเป็นอีวอกใน Star Wars นะครับหลายๆภาคเลยแล้วก็รับบทเป็นสมิกอลใน Harry Potter ซึ่งก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ อืม
แบบปรากฏตัวกับคุณแดเนียลใช่ไหมที่รับบทเป็นแฮร์รี่อะไรแบบนี้นะฮะก็เข้าฉากด้วยกันบ่อยๆนะครับก็เป็นบทที่ น่าจดจำของเขา
ใช่ ก็ถือว่าจากไปอายุยังยังน้อยอยู่เลยห้าสิบหกปีนั่นเองนะคะ
ไม่เยอะมากนะ ครับ
ยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวรวมถึงแฟนคลับทุกคนด้วยนะ
ครับ
อ่ะ เปลี่ยนมูดกันอีกสักหน่อยละกันค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องแสดงความยินดีกับข่าวนี้ คุณรู้จักไหมเซเว่นศิลปินเกาหลี เอมาโตมากับเพลงของเขาเลย
ย้อนกลับไปประมาณสิบห้าปีที่แล้วมันจะมีเพลง
Come Back to Me
เออใช่ปะ
โอ้โห ที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ประกาศเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนสาวอย่างคุณอีดาเฮนั่นเอง
ครับ
หก พฤษภาคมนี้นะคะ ทั้งคู่เขียนจดหมายถึงแฟนๆ บอกข่าวดีนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะเซเว่นเผยว่าจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนสาวที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอด แปด ปีค่ะ หลังจากนี้ตนพร้อมทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวและสามีที่ดี ขณะที่สาวดาเฮนะคะ เผยบอกว่าแม้ว่าจะเคยชินกับการเรียกเซเว่นว่าแฟน
อืม
แต่หลังจากนี้พร้อมจะเป็นภรรยาที่ดี และอยู่เคียงข้างเป็นคู่ชีวิตของเขาตลอดไป ทั้งคู่คบหากันอย่างเป็นทางการค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนที่จะประกาศข่าวดีทาง อินสตาแกรม เมื่อวาน แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยสนับสนุน เป็นกำลังใจให้กับทั้งผลงานของพวกเขา แล้วก็ความรักของเขาทั้งคู่ค่ะ
ครับ
เพราะพูดได้เพียงว่าฉันมายินดีให้กับรักที่สดใสนะคะ
เอาอีก
ไม่ไม่แต่เอาจริงๆ คือเป็นเป็นคนที่เราเติบโตมาเห็นเขาทุก stage อะเราเป็นแฟนเหมือนแฟนเพลง
ครับ
วันนี้เห็นเขาแบบประสบความสำเร็จในเรื่องความรักก็ดีใจ
ถึงแม้ว่าจะ
ไม่ใช่เราก็ตาม
กัดฟันเล็กๆในการพูดคำยินดีคำนี้แต่ก็ยินดีด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ยินดีมากๆค่ะ
โอเควันนี้ครบถ้วนนะฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาแล้วก็ทุกการติดตามรับชมด้วยนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ
ค่ะ
Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ